ดินแดนแห่งอริยสงฆ์ดำรงพุทธศาสนา ตระการตาถ้ำมโหฬาร มะปรางหวานเลื่องลือ ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย ปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ตั้งอยู่ที่บ้านสุขใจ เลขที่ 109 หมู่ 13 ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย โครงสร้างการทำงานขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ได้แก่ คณะผู้บริหาร นายพงศักดิ์ภูเผือ ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน นายธีรพงษ์พิมพัฒน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน คนที่หนึ่ง นายวาดชัยพิลา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน คนที่สอง และนางวรินทร์เคหัง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ฝ่ายนิติบัญญัติ ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหินจำนวน 13 คน โดยมีนางสารพีสิริพันธะดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ฝ่ายประจำ โดยมีนางจริยาคงใหญ่ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน กำกับดูแล 5 กองได้แก่ สำนักงานปลัด กองคลัง กองช่าง กองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และกองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนในตำบลหนองหิน เกิดการตื่นตัวในการบริหารจัดการขยะ โดยมีวิธีการดังนี้ โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยให้ความรู้ชาวบ้านในการจัดทำและติดตั้งถังขยะเปียกทุกครัวเรือน สืบเนื่องจากการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนโยบายการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก และการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ให้จังหวัดขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 และได้ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการการจัดการขยะต้นทาง โดยการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สนับสนุนการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้ครบทุกครัวเรือน 2. ดำเนินการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหินขึ้น เพื่อให้ความรู้ในการคัดแยกขยะจากต้นทางถึงปลายทาง โดยการให้นำขยะที่สามารถจำหน่ายได้นำมาขายที่จุดรับซื้อขยะของแต่ละหมู่บ้าน โดยจะมีเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหิน ออกรับซื้อขยะรีไซเคิลและจะนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากแต่ละครัวเรือน สมาชิกธนาคารขยะรีไซเคิลจะได้รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์จากกองทุนเป็นเงินศพละ 7,000 บาท และยังมีโครงการขยะอันตรายแลกไข่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการขยะอันตรายออกจากชุมชน 3. มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ รับสมัครอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออถล.เพิ่มขึ้น และสนับสนุนให้อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ให้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี และได้ดำเนินการจัดประชุมเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออถล.ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้การบริหารจัดการขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหินทำได้ออกมาเป็นรูปธรรมมาจนถึงปัจจุบัน